โอ้โห ฟังชื่อเรื่องหัวข้อนี่เจ็บจี๊ดเลยนะครับ <laughs> โอเค อย่างนี้ครับ ถามว่าโชคเก้าชั้นนี่โตช้าไหมอ่าต้องถามกลับไปอีกทีว่าช่วงไหนล่ะ เนาะช่วงอายุไหนอ่ะถ้าช่วงจากเมล็ดมาเป็นไซส์ประมาณนี้ โอ้โห บอกเลยครับ ช้า ช้าแน่นอนนะครับ เพราะว่าไม้เขายังยังเล็กอยู่นะครับ จากที่เห็นนี่ฮะ จากเมล็ดมามาเห็นไซส์ที่อยู่ประมาณนี้ โอ้โห บางต้น สี่เดือน ห้าเดือนก็มีครับ หกเดือนก็มี เนี่ย ได้ไซส์แค่ประมาณนี้เองครับ แต่แค่ว่านี่ครับ ถ้าได้ไซส์สักประมาณนี้ เนาะ ก็คือหลังจากหกเดือนขึ้นไปเนี่ย แล้วเราเปลี่ยนเครื่องปลูกนะครับ เปลี่ยนไซส์กระถาง อ่า นั่นแหละ ช่วงนั้นแหละครับ จะโตเร็ว แต่ทีนี้ปัญหามันก็ติดมาอยู่อีกข้อที่สองนั่นแหละครับ คือหลังจากอายุหกเดือนไปใช่ไหมฮะ จากหกเดือนไปเราก็ ถูกฝัง แนวความคิดว่าเฮ้ยโชคเก้าชั้นมันโตช้านะ มันโตช้าดังนั้นเราจึงบำรุงไงฮะ <laughs> เราจึงบำรุง อะไรบ้างที่บำรุงได้อ๋อก็เครื่องปลูกไงครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย ใบก้ามปูหมัก หรือพวกอินทรีย์วัตถุที่เราที่เราเข้าใจว่าเฮ้ยพืชต้องชอบอย่างเงี้ยฮะ จริงๆมันก็ถูกนะ แต่แค่ว่าปริมาณหรือวิธีการใส่มันต้องถูกต้องนะฮะ ต้องถูกต้องเลยอ่ะ ประเด็นอยู่ ที่เรื่องนี้ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันนะครับ นี่คือสภาพเครื่องปลูกก่อนหน้านี้ พี่เลยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนกระถางอะไรเลยนะครับ เนี่ยจะสังเกตว่าโอ้โห ข้างในก็จะเป็นพวก มะพร้าวสับ พวก หินต่างๆ เพอร์ไลท์นะครับ ถ่านอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย สรุปเลยแน่นครับนะ มันแน่นไม้รากมันเดินไม่สะดวกมันก็เลยโตช้า แทนที่ช่วงนี้มันโต โตเร็วนะ แต่ปัญหาคือเครื่องปลูกพี่เลเข้าใจผิดมาตลอดนะครับ ทั้งๆที่รู้แหละอาว่าไม้พวกนี้มันชอบเครื่องเอ่อเครื่อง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 ปลูกที่โปร่ง แต่มันอดไม่ได้ที่จะรดน้ำที่จะใส่ปุ๋ยอินทรีย์วัตถุโน่นนี่นั่น สรุปก็คืออย่างที่บอกมันแน่นอ่ะทีนี้แก้ไขยังไง ก่อน ก่อนจะแก้ไขมาเอ่อมาพูดเรื่องผลลัพธ์ที่ได้จากระบบรากที่ใช้เครื่องปลูกแน่นๆนะครับ มาดูว่าเกิดอะไรขึ้น บัลลังก์เจ้าสัวด่างมิ้นเป็น case study หรือเป็นเคสตัวอย่างนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ต้นนี้ ทุกต้นที่พี่เลเปลี่ยนเครื่องปลูก ในกรณีที่ใช้เครื่องปลูกเดิมคือแน่น อะไรก็ไม่รู้ใส่แบบแน่นไปหมดเลย ปรากฏว่าระบบรากเป็นแบบนี้ครับ เป็นเหมือนฝ่ามือพี่เลหมายความว่า ระบบรากของพืชกินแผ่ขยายไปด้านข้างไม่หยั่งลึกลงไปใต้ก้นกระถาง นี่ครับเป็นสาเหตุที่ไม้ถึงช่วงอายุควรจะโตได้มากกว่านี้ อ่ะแต่ส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าบัลลังก์เจ้าสัวเป็นเป็นเอ่อหน้าเอ่อโชคเก้าชั้นที่ ที่ที่โตช้ากว่ากว่าเกรดอื่น เท่าที่พี่เลสัมผัสนะแต่เพียงแต่ว่า ถ้าระบบเครื่องปลูกดีมันควรจะใหญ่ได้กว่านี้ย้ำนะครับเครื่องปลูกแน่นไประบบรากเป็นแบบนี้แต่ถ้าเครื่องปลูกโปร่งรากก็จะไปไปทั่วเลยอย่างลึกแบบนี้ครับ ห้ามเลยนะครับเครื่องปลูกห้าม ห้ามแน่น แล้วที่ถูกต้องตามสไตล์พี่เลเป็นแบบไหนอ่าต้องย้ำว่าตามสไตล์พี่เลนะ นะครับเพราะว่า บางท่านอาจจะใช้สูตรอื่นนะครับแต่ตอนนี้ที่พี่เลทำคือรองก้นด้วยฐาน เนาะเพื่อนๆอาจจะทำแบบนี้กัน มาก่อนด้านนี้แล้วบางคนใช้เป็น หิน ภูเขาไฟได้นะใช้ได้โฟมใช้ได้นะฮะอะไรสะดวกจัดไปแต่พี่เลเลือกฐาน นะครับคุณสมบัติของถ่านมันก็จะมีความพลูนด้วยนะครับความพลูนมีคาร์บงคาร์บอนดูดซับความชื้นอ่าเป็นการเก็บความชื้นแล้วก็ดูดซับได้ด้วยอ่ะเนี่ยฮะ รองก้นใช่ไหมครับแล้วก็ใช้มะพร้าวสับพี่เลใช้หยาบ ทำไมต้องหยาบเหตุผลเพราะมัน ย่อยสลายช้าอย่างเงี้ยก็อยู่ได้ เจ็ดเดือนแปดเดือนอย่างเงี้ยครับ ถ้าไซส์เล็กมันเน่าเร็วนะครับแบบนี้สับวางกันแบบนี้นะครับ ต่อไปใช้ถ่านอีกชั้นหนึ่งแบบนี้ครับโอ้โหเหมือนเหมือนแบบขนมชั้นเลยเนาะ นี่ครับ จัดวางเป็นชั้นๆแบบนี้ ส่วนหนึ่งนะครับมันก็จะทำให้เครื่องปลูกโปร่งขึ้นนะครับระบบรากหากินได้ง่าย อย่างที่สองก็คือมันจะทำให้ มะพร้าวสับเนี่ย มัน มันย่อยสลายช้าลงเนาะเพราะว่า พอมะพร้าวสับมันไม่ได้หมักหมมความชื้นมันไม่ได้ช่วยในการย่อยสลาย เอ่อมันก็ทำให้เครื่องปลูก เอ่อย่อยสลายได้ช้าแบบนี้ครับ จะสังเกตว่าชั้นนี้พี่เลจะใช้ฐานที่ค่อนข้างละเอียดขึ้นมาหน่อยเนาะเพราะว่าจะเป็นชั้นที่จะเอารากนะฮะหรือต้นของโชคเก้าชั้นวางละ นะครับเหตุผลส่วนหนึ่งพี่เลมองว่าอยากให้รากมันสัมผัสกับ เรื่องของถ่านโดยตรง นะครับเพราะว่าถ้าเป็นมะพร้าวสับเนี่ยโอกาสที่มันจะ จะชื้นจะ เน่าจะขึ้นราเนี่ยก็มี นะครับแต่อย่างที่บอกนะสูตรใครสูตรมันนะเพียงแต่ย้ำนิดหนึ่งว่าช่วงกระบวนการที่อยู่ชั้นล่างเนี่ยพี่เลจะไม่ใส่พวกอินทรีย์วัตถุ จะไม่ใส่ใบหมากก้ามปูจะไม่ใส่มูลไส้เดือนจะคือพยายามจะให้ ด้านล่างเนี่ย มีสิ่งที่ย่อยสลายได้ได้น้อยที่สุด นะครับ ส่วน เอาไว้ใส่ตอนไหนพี่เลจะเลือกไว้ด้านบนดีกว่าให้มันย่อยให้มันเจออากาศให้มันเจอความชื้นในปริมาณที่พอเหมาะไม่ให้มันอบอยู่ข้างในเพราะไม่งั้นเวลาเกิดเชื้อราข้างในเนี่ยโอกาสเน่าสูงมากเลยแบบนี้ครับ หรือถ้าจะเลือกใส่จริงๆพี่เลใส่ขอบด้านข้างครับ อ่าอย่างน้อยเวลาเราวางราก ต้นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้ว ปลายรากก็จะหากินระหว่างขอบ คือเอาง่ายๆพยายามจะไม่ให้พวก มะพร้าวสับมาอยู่ใกล้กับตัวลำต้นเนาะเพื่อป้องกันนั่นแหละครับความชื้นหรือการหมักหมมหรือการเกิดเชื้อราในอนาคตเนี่ยเท่านี้เอง อันนี้คือที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วจะสังเกตว่าโอ้โหทีนี้ โปร่งจริงๆครับ โปร่งจริงๆเลยเห็นไหมมันก็จะมีช่องอากาศมีอะไรบ้างเท่านี้เองครับ อ่าแล้วถ้าเกิดรากใหม่ที่เกิดขึ้นตรงนี้ เวลาเกิดใหม่เราก็ใช้ถ่านนี่แหละครับ หรือหินภูเขาไฟก็ได้กลบด้านหน้าแบบนี้พอเขาโตขึ้น สามารถใช้เครื่องปลูกวางทับซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ครับโอ้โห จะเป็นอะไรที่ดีมากนี่แหละครับที่มาของคำว่า แทนที่ ต้นไม้จะโตได้เท่าที่ควรเรากลับไปพลาดกับเรื่องเล็กๆกับเรื่องที่ไปฝังหัวว่าเฮ้ยมันโตช้ามันโตช้าคำว่าโตช้าแบ่งเป็นช่วงนะฮะช่วงช่วงของมันช่วงนี้มันต้องเป็นวัยที่สูงชะลูดตูดปอดแล้วนะฮะอ่าโอเควันนี้ก็เลยเอาเคล็ดลับที่พี่เลลองผิดลองถูกมา มาแบ่งปันถ้าเพื่อนๆคนไหนมีแนวคิดหรือวิธีการ ตัวไหนที่ดีนะครับสามารถแชร์แล้วก็คอมเมนต์ ให้กำลังใจกันได้โอเคขอบคุณมากๆนะสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย